กันด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ วิธีแต่ง skin นะครับ หน้าจอ แท็บเล็ตนะครับ ตอนนี้ก็มาสอนแต่ง skin นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เรา ถ้าเกิดจะแต่ง skin นะครับ ก็ต้องโหลดแอปนี้มาก่อนนะครับ แอปไหนว่าอยู่ไหน แอปนี้นะครับ นี่ ซูมนิด นะครับ แอปหน้าสตีฟเนี่ย นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ดูชื่อได้ใต้ descrip นะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store
ไม่ดูก็ได้ รู้ก็ได้
นะครับ แล้วพิมพ์ไปว่า Minecraft
พี อี
ไม่ต้องพิมพ์ พี อี ก็ได้ครับ M I Minecraft นี่ครับ พิมพ์แค่ Minecraft นะครับ
ภาษาอังกฤษนะครับ
นี่ครับ ก็เจอแล้วครับ เนี่ย ง่ายนิดเดียวนะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ เจอแป๊บง่ายๆครับ
แล้วก็กดโหลดเลยฮะ
แล้วก็โหลดเลยครับ แล้วมันก็จะมาเองครับ
แล้วต่อไปเราก็โหลดตัวแต่ง
นะครับแล้วกดเข้าไปครับ อ่า ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะ skin อะไรเราก็กดตรงปุ่มนี้ครับ ไอ้ปุ่มเนี่ย
ปุ่มนี้ฮะ ปุ่ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็กดไปปุ๊บ มันก็จะสุ่ม skin ให้เราครับ
ครับ
แล้วกดนี่ตรงนี้ เออตรงปุ่มนี้ครับเพื่อเพื่อเป็นการจะมาเร็วกว่าเดิมครับ
นี่ฮะนี่ นี่ฮะนี่ฮะ ฮะฮะ
อ่า สมมติเราอยากได้ skin นี้ใช่ไหมเรากดอันที่สอง ตรงนี้นะครับ จึ๊ก
แล้วกดอันแรกเลยฮะ
แล้วกดอันที่หนึ่งนะครับ จึ๊ก มันก็จะไปอยู่ในรูปภาพของเรานะครับ
พอกดดูที่รูปภาพ
ผมทำเป็นแต่ ศูนย์จุดสิบเอ็ด นะ เวอร์ชันหนึ่งผมยังไม่รู้ แล้วกดเข้าไปตรงรูปภาพ นี่ครับ skin ที่เราโหลดเป็นนายอำเภอครับ คือ skin นี้นะครับ
แล้วเราก็ใส่ใน Minecraft
มึงก็จะหนีกล้องทำไม นะครับ มันก็เมื่อกี้เราโหลด skin นี้มาใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ได้ ทำเป็นแต่ ศูนย์จุดสิบเอ็ด นะ เวอร์ชันอื่นยังไม่รู้นะครับ รู้แหละ แต่มันจะเป็นทุกคน แต่ไม่ไม่รู้ทำไมนะ อ่า อ่า ตรงตรงดีที่อ่ะ ตรงให้มันเห็นทางหน้าจอ นะครับ
นี่
ขอคุยกับตากล้องก่อนนะครับ อ่าครับ ก็กดตรงนี้ครับ อันนี้เป็นบิวสิบนะ ที่อยู่ล่าสุด อ่ะ
อ่า หยุดการทำงานก็ต้อง
อ่าครับ แล้วกดนี่ โอเคครับ อ่าครับไมค์ครับหลุดครับ
แล้วมันจะเด้งออกก่อน
อือหือ
มันต้องเด้งออกก่อนฮะ
ไม่ใช่ครับ ไม่เกี่ยวครับ แล้วแต่อารมณ์มันครับ อ่า ตากล้องนี้ไม่ดีเลยนะครับ พูดได้ด้วยตากล้องเนี่ยนะครับ แล้วกดใหม่ครับ แล้วเมื่อกี้ skin ที่เราโหลดมาแล้วก็ใช้ครับ มันมีผู้หญิงก็จะแขนเล็กตัวเล็กนะครับ ผู้ชายก็จะแขนใหญ่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เราเอาผู้ชายแล้วแค่นี้ครับ แล้วก็สามารถแต่ง skin ได้แล้วครับ
นี่มัน
ลองเข้าเซิร์ฟกันดู
นี่มันโหลด skin ไม่ใช่เหรอ
เออครับ ไม่ใช่แต่งนะครับ โหลดนะครับ โทษโทษครับ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะสอนแต่ง skin นะฮะ
อ่าครับ
หรือจะตอนสอนตอนนี้เลยฮะ
อ่า ไม่ต้องฮะ นี่ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็เปลี่ยน skin เรียบร้อยแล้ วนะครับ คนอื่นก็จะเห็นแล้วด้วย อยากให้คนอื่นเห็นทำไงเข้าเซิร์ฟดิสัตว์ แล้วเรามาดู skin คนอื่นกันนะครับ
เข้าเข้า Hunger Game ที่เราเคยสอนไว้ฮะ
นี่ครับ ที่เราเคยเลย
Hunger Game ที่เราเคยอัดไปนะ
บอกว่าอย่าพูด แล้วครั้งเราลองเข้าเซิร์ฟ Hunger Game ดูนะฮะนี่ครับ เซิร์ฟคนอื่นก็อย่างนี้ครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ IP ใต้ดิสครับ อยากรู้จะบอกมาเหอะสัตว์ นี่ครับ บาง skin ก็อาจจะแต่งกันเองนะครับ แล้วเราก็จะมี skin เท่ๆเหมือนคนอื่นแล้วนะครับผม ทำนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย